กำแพงดิน
สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาพร้อมกับทีมงานม่วงนะครับ มาจับ
โควิดเนี่ย
วัวแดงทั้งฝูงครับ ทั้งฝูงกี่ตัวเนี่ย
ทำท่าหน่อยแล้ว
11 อาร์ม ทีมงานม่วง
11ตัวครับ
กี่ตัวครับ
11ตัวครับ
11 ตัว มีดำตัวเดียว สีดำกี่ตัว
แกยิ้มก็หาว่าเค้กตัวเดียวครับ
มีดำตัวเดียวนะครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงคือตัวนี้ครับ
เจอพวกคนชาติมีลมพออยู่ห้างไหว
วันนี้เรามาจับกันแล้วนะครับตกลงซื้อแล้วที่
มาไปเดินไล่
บ้านกำแพงดินครับอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรครับ
พุ่มหัวพุ่มหัวพุ่มหัว
พ่อวัวสูงท่วมหัวนะครับ พ่อวัวตัวนี้นะครับ ระวังมันมั่ง มีติดปลายนวมกันด้วยนะครับ800ขึ้น800ลงครับ800ขึ้น800ลงน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คกันพ่อเดี๋ยวเราจะเช็คพ่อวัวกันครับผม ดูกันว่ายังไง ในชุดนี้มีวัวตัวผู้กี่ตัวอาร์ม
ตัวผู้สองครับ
ตัวผู้2ตัวนะครับ พ่อพันธุ์1ตัว แล้วก็ตัวนี้1ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงพ่อวัวได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นทรงพ่อวัวได้เลยนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
ปีเขาป่า
เอามาปีกว่า แม่ลูกกี่คู่ครับ
ยังไม่ถึงมั้งนะ
นะ
ปีไม่ถึง
แม่ลูกกี่คู่
อะไรนะ
แม่ลูกมีกี่คู่
แม่ลูกมีหนึ่งแม่ครับแล้วคนนั้นเป็นวัวท้องมา
แม่ลูก1แม่ครับ1คู่ที่เหลือเป็นวัวท้องทั้งหมด
ก็มีงานท้องครับ
ท้องทั้งหมดเหรอหมอฉาบ
อะไรนะครับ
ท้องไหม
ท้องครับท้อง
ท้องแน่นอน
ครับท้องหลายเดือนแล้วผมใกล้
รับประกันท้องกี่ตัวครับ
รับประกันท้อง1 2 3 4 5ตัว
ท้องแน่นอนนะครับ5ตัวครับ ท้องแน่นอน เจ้าของเขาบอกแล้วว่าท้องแน่นอนครับผม
เจ้าของเขาเสียชีวิตทำไมเสียชีวิตเขาไม่ขาย
จริงอ่ะ
ครับ
อ๋
เจ้าของตาย
อ เจ้าของเสียชีวิตนะครับ
สวยที่สุดตั้งแต่เคยซื้อวัว
ตั้งแต่เคยซื้อวัวมาครับ สวยที่สุด ตั้งแต่เคยซื้อวัวมาครับ ทีมงานม่วงเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
เคยยกฝูงมาแล้วไง
นี่
สวย
ตัวเมียก็สวยครับ
10 ยกมันไม่สวย
ตัวนั้นเป็นวัวสาวนะครับ เดี๋ยวเราทำที่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะจัดแจงขึ้นกันครับผม สวยจริงๆครับพี่น้อง
ต้องใช้เอฟเฟกต์อย่างก็พี่ต้อมอยู่ได้อื้อหือ
<laughs>
พี่ต้อม
ยังไม่กล้าเข้าไปดูนะครับ
ต้อมหน้า
เพราะว่าตัวผู้มันคุมอยู่
ต้อมหน้าที่โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆครับ
กลัวตัวผู้มันสู้
มาแล้วพี่ต้อมมาแล้ว
ชุดนี้นะครับ สวยที่สุดตั้งแต่เคยจับมาครับผมนี่พ่อพันธุ์พ่อนี่มาจากไหนฉาบรู้ไหม
พ่อมาจากไหนผมเขาซื้องัวดีๆมานะครับแต่ไม่รู้จากที่ไหนครับพ่อ
อ๋อ พ่อก็มีสายเลือดติดมาดีใช่ไหม
เจ้าของเขาก็ตายไปแล้วว่าไม่รู้จะถามใคร ใส่แล้วดีครับหัวประมาณ5 ปีไม่ถึง5 ปี
วัวไม่ถึง5ปีนะครับ พ่อพันธุ์เนี่ยครับ พ่อคุมฝูงไม่ถึง5ปี
ใครสนใจ
แล้วใครเป็นคนขายให้อ่ะ แล้วนี่ใครเป็นคนขายเมียเขาขาย
เมียเขาเมีย
อ๋อ
ไม่ลูกเต้าไม่เอา
ลูกไม่เลี้ยงแล้วก็เลยก็ต้องขายครับ จำเป็นต้องขายเอา ดูมันดูมัน <laughs> ตัวนี้มีลูกหรือว่าท้องเนี่ย
ทองครับตัวนี้มีลูกตัวนี้มีลูก
ตัวดำเนี่ยตัวนี้มีลูกนะครับลูกตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวเมียสีแดง
มีลูกตัวเมียสีแดงนะครับนี่เป็นคู่แม่ลูกนะครับ
ลูกตัวที่สอง
เป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกตัวที่สอง พ่อก็ตัวนี้แหละ
ครับ
นี่ก็ท้อง
ครับ
นี่ท้องนะครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห สวยจริงครับสวยจริงนี่นะครับสมบัติปลายเชือก ท่านใดที่สนใจนะครับไปต่อเติมนะครับในฝูง จะซื้อไปในฝูงก็ตั้งฝูงก็ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับนี่ วันนี้ทีมงานม่วงมาเจอของสวยครับมาจับของสวย
สูงกว่าร้อนหน่อย
แล้วขายไปมั่งยังเนี่ย
หายไปแล้วก่อน
ขายตัวไหนไปมั่งอ่ะ
วันนี้
ตัวนี้ขายแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ขายไปเท่าไหร่บอกราคาเลย
56,500งั้นแบบ
ตัวเนี้ยนะ
เออ 50,000
คืนอีกแล้ว
คืน
นี่เอาไอ้ตัวนาง
อ๋อเออได้เป็นไรอะ
อ๋อจะเอาตัวนาง ได้ วัวชุดนี้จะไปลงที่ไหนครับหมออาร์ม
ไปลงบ้านแล้วครับ ลง
ไปลงจังหวัดพิษณุโลกนะครับบ้านแหลมโพนะครับ จะไปลงฟาร์มจะไปลงธนพลฟาร์มครับ บ้านแหลมโพจังหวัดพิษณุโลก วัวแบบนี้เข้าตลาดไม่ได้ครับ
ราคามันสูง
ราคามันสูงเกินนะครับพี่น้องเข้าตลาดไม่ได้นี่สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงจริงๆนะครับ วัวชุดนี้นะครับราคามันสูงไปเลยเข้าตลาดไม่ได้ครับเลยไม่ เราเลยไม่เอาเข้าตลาดครับเพราะว่าราคามันโด่งไปนะครับ นี่สำหรับคนที่ชอบแดงๆนะครับ
จะไปเป็นเยี่ยงอย่างเขา
<laughs> ไม่ดีครับเอาของ
ราคามันเกินของ
<laughs> ราคาเกินเขากลัวเขาไม่ซื้อนะครับเลยเอาไปไว้บ้านก่อน แล้วก็ค่อยจัดแจง ขายกันอีกทีครับ
ขายใจ ขายใจเย็นเลย
สำหรับคนที่ชอบนะครับขายใจเย็นๆครับตัวผู้นี้ขายยังอาม
ขายไปแล้วก็
ขายแล้ว
ครับ 42,500
42,500 นะครับ ดังไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของเขารู้
เออไม่เป็นไรก็
กันไหม
เจ้าของอยู่เนี่ยนะคนเจอ
ตัวนี้ขายไปแล้ว 42,500 ครับ
แต่มีคนจะเอาหลายคนเนี่ย
เมื่อวานคุยมองมาดูบอกเขาขายต่อเนี่ย
ส่งพ่อวัวเลยนะนี่ส่งพ่อวัวเลยไหม
มองว่าลูกตัวตาบอดนะครับ
นู่นนั่นนะแม่มันนั่นตัวนั้น
อ๋อ แม่มันตัวไหน
นั่นแหละ
แม่มันตัวนี้เลยนะแม่มันตัวนี้เลยนะพี่น้องแม่ตัวใหญ่
ขายนะ
แม่ตัวใหญ่
แม่มันท้องแก่
ท้องแก่ตาบอดนะตาบอดข้างนึงไหม
ครับ
โอ้โห มาเลือกมาชมได้นะครับที่ธนพลฟาร์มครับ
ตัวนี้ไปร้านหอย
ตัวนี้ขายยัง
ตัวนี้ไปร้านหอย
ใครซื้อครับ
ที่ก๊อปวัวซิ่งครับ
อ๋อตัวนี้เสียกอล์ฟวัวซิ่งลันหอยนะครับซื้อแล้วราคาครับ
60,000ครับ
60,000 บาทถ้วน ตัวนึงตัวนี้เท่าไหร่
เนี่ยเหมือนกันรถแบบ
ฮะ อันนี้60,000 60,000ลดเงิน 1,000 บาทนี่มันจะได้เข้า เลขจะได้สวย59ตัวนี้นะครับท้องกี่เดือนครับ
ท้องประมาณ7 เดือนนะฮะ
ท้องประมาณ7 เดือนครับ
ประมาณนะ
เอารถใครไปส่งเอ่ย
ดูถ้าเราจะเป็นหมอกบนะ
ต้องใส่10ต้องใส่6 ล้อไปแล้วมั้ง พี่อัพใส่ได้เลย
ใหญ่เลย
<laughs> ตัวนี้ขายแล้วนะครับตัวที่หันหน้ามาหาเรานี่นะครับขายแล้ว แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ขายแล้วครับ
นี่ขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วครับตัวนี้ก็ขายแล้ว
52,000
52,000ครับ ซื้อแล้วขายแล้วบ้างก็มีนะครับที่เหลือประมาณกี่ตัวที่เหลืออยู่
เหลือประมาณ8 ตัว
พ่อวัวก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ขายนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลย ธนพลฟาร์มนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันแล้วครับ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวรอ
โอ้ครับกินข้าวผมอีกก่อน
จะไอตัวนี้ขายยังตัวนี้เท่าไหร่
ยัง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
นี่55,000
55,000นะครับราคาร้องอยู่นะครับอยากจะขาย 55,000นะครับ
ครับ
ท้อง
ท้องแน่นอน
ไม่มีเป็นอะไรสักอย่างพี่
ไม่เป็นอะไรสักอย่างโอ้แดงดีจริงๆ
ก็เนี่ยโกต้ากำลังไล่กำลังใส่ลง YouTube แนวเดี๋ยวดูใน YouTube มันจะชัดดี
อาจจะหกหักว่า
ครับครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวจัดแจงขึ้นรถกันก่อนครับเดี๋ยวจะถ่ายตอนขึ้นรถนะครับ
นี่ ใช่ไหมเนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวเราจะชั่งวัวตัวผู้นะครับเดี๋ยวเอาพ่อวัวขึ้นครับ ลุ้นกันนะครับ800ขึ้นหรือ800ลง800ขึ้นหรือ800ลงครับ
เอากล้องวาง
เอาไป
เดี๋ยวจะคล้องตัวผู้ครับ เดี๋ยวหมออาร์มคล้องตัวผู้
งัวมาจากไหนนะพี่
เอาน้องซื้อมาก่อนนะ น้องซื้อมาแล้วพี่น้อง ซื้อต่ออีก
งัวมาจากทางลัด ใช้แต่เอลอะ
ถอดอีกโคมไว้น้ำแล้วก็แกะแล้วก็ยุด เออ
โอเคไม่ได้แล้ว
พอฟอกวันเสร็จแล้วก็ เอาไม้ขัดไปสักอันป่ะจะได้ ไอ้หวยตัวหน้ามันดูเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัว
ตอนไล่ขึ้นไม่เป็นไรอะ
ขึ้นง่าย
เดี๋ยวหมออาร์มจะคล้องครับเชือกยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี
พวก ไล่คน
ย้ายบ้านเรามันรู้แล้ว
มันรู้แล้วมันต้องย้ายบ้าน ทำไปทำมาเลย บอกเขาจดไว้บอกเขาใส่คอมไว้เราจะกลับเข้าไปช่างที่ให้ ก็จะมีบินออกมาเลยจะได้น้ำหนัก
ได้โกตั้งไปถ่ายด้วย
โอ้
โกตั้งได้ไปถ่ายข้างไว้ด้วยนะ
ทำไม
เดี๋ยวเล่นแล้วเขาไปอะแล้วเขาไม่เชื่อ เอาไปถ่ายวิดีโอให้เขา
เอาบินมาก็เห็นแล้ว
ใจร้อน
ใครวะน่ะ ใคร
เอ็ก
เอ็กซ์สลับบุรี
หวัดดีครับว่า เข้าแล้วนี่
มันรู้นะเนาะ
ไปลูกไปกินหญ้าสวยๆไป
น้ำความ
ไปชั่งนะครับ
ไป ช่วยอะไรไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปลูกไป อย่าออกข้างลูกอย่าออกข้าง
ไปลูกไปตอบอยากรู้นับเท่าไหร่ลูก นี่
ไปเดี๋ยวไปช่างเลยว่ะครับรุ่นมา เดี๋ยวจะขึ้นหัว
แล้วขึ้นเลยเปล่าหัวเนี่ย
แวะดูงัวด้วยเป้าคู่นั้นน่ะขาดเลยเนี่ยอยากขาดไปแก
ไปฮะมาดู
แน่ หรือจะขึ้นก่อนแล้วนี่ช่าง
ช่างเลยเดี๋ยวขี้ยุบ
ไปงั้นน่ะ
เออไปชั่งเลยไป
ไป
เอาขายก่อนดูดิมันใหญ่ขนาดไหน
เดี๋ยวไปชั่งนะครับเอาตัวผู้ไปชั่ง
ไป
ใส่ขั้นแดงอามาหมดดิไม่ได้แก
ไปก่อนนะครับไปชั่งก่อนครับ รถอะไรไม่แรงอย่างนะ
สั่งแล้วเขาไหมนะ
หลังจากที่ เราชั่งตัวผู้เสร็จแล้วนะครับตัวผู้น้ำหนัก860กิโลกรัมนะครับ เมื่อกี้นะครับตัวผู้ พ่อพันธุ์ของเรานะครับน้ำหนัก860กิโลกรัมครับ นี่เราก็จะมาถอยมาขึ้นตัวเมียครับ
เอาละเอาละ
น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย โอ้
อ๋อ
ลงน้ำกล้วยไหมป่ะ
ทีมงาน ของเรามีแผงมาพร้อมนะครับแผงเหล็กครับ กั้นข้างครับผม ทำให้ท้ายหย่อนนี่ ดำไม่ต้องยกครับวันนี้
เดี๋ยวให้รถดีจำ
<laughs>
ฝั่งใครโดนเนี่ย
ออกฝั่งใครโดน
เอามือผลักไว้ไง
แผงเหล็กมีมาพร้อมนะครับ สำหรับการข้างครับไม่ให้วัวออกข้าง
แข็งแรงคนเนี้ยโคตร
พิงครับพิงแล้วครับ
ในมาตรฐานนะฟังให้ดีนะ
มัดให้มาตรฐาน
ไปเก็บข้างบนเลย นี่เลย
แผงเหล็กมาทั้งหมด4แผงนะครับทำเป็นซองบังคับนะครับทำเป็นซองบังคับ หิวหิวหิวชะเง้อเลย นี่เป็นคู่แม่ลูกนะครับคู่แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ
มาเหรอ ปัญหาใจจริงนะ
<laughs>
บอกเลย700อะไร760ว่านะ ใจเบาจริง
ปล่อยลงปล่อย
หัวหันหลังไปยิงเลยแล้วไง
ไม่ไหวได้ไม่ไหว
หัวหันหลังเลยนั้นเสียงกว่า
เราจะได้อันนี้ไว้ล็อกอีกไว้บีบไว้
เอาไม้มาใส่นี่ เอาไม้มาใส่นี่ให้แข็งแข็ง
ใส่เนี่ย
เอาไม้กันข้างนี่
ใส่ข้างเนี้ยใส่ให้แข็งแข็ง
ใส่ก็ ไปเหยียบเขาไว้หน้าไม้อ่ะ
ประหยัด เอา
ให้วัวเลาะลิงนี่
เอามาตรฐานไว้ก่อนเอาแข็งแรงไว้ก่อน ทีมงานเข้มแข็งนะครับทีมงานม่วงครับ
อันนี้เอาไว้
ทีมงานม่วงเป็นงานครับเป็นงาน ทำงานเป็นครับผม เอาเหนื่อยแต่ทีเดียวครับไม่ต้องเหนื่อยหลายครั้ง
มือจับไปนี่นะ หาเชือกแป๊บ เนี่ยแป๊บนะเนี่ยนะ ไม่ได้เลี้ยงฟางเลยหรอกโว้ย
เอาที่ว่าไม่พลาดนะเฮ้ยเดี๋ยววัวไล่ล็อก
สอบถามแล้วครับตอนเย็นไม่มีอะไรเสริมเลยนะครับ ออก เขาปล่อยเลี้ยงสายๆแล้วก็ กลับอีกทีก็6 โมงเย็น1 ทุ่มอะไรประมาณนั้นนะครับไม่มืดไม่กลับบ้านครับวัวชุดนี้ ไม่เสริมอะไรเลยตอนเย็นครับไม่มีการเสริม หมอกบครับไม้ครับหมอกบไม้
ว่ากลุ่มนี้ก็ไม่เลี้ยงฝากว่า
มัดให้พร้อมครับมัดรั้วให้พร้อม ให้แข็งแรงสักหน่อย
ดีมากหอกโป๊ก
<laughs> เหนื่อยแต่ทีเดียวใจเย็นลูก
เดี๋ยว ก็ให้หมดแล้วแค่นี้ได้ คนต้องอยู่ ฮึบด้วยฮึบเดี๋ยวให้หมดละ หาไม้อุปกรณ์ให้พร้อม อัดมาอยู่ข้างนี้
หลบครับหลบครับ ตัวนั้นก็เข้าไปข้างในอีก
ให้ถือไม้ไว้มั่งข้างไว้มั่ง
ไปไปลูกไปขึ้นง่ายๆลูกขึ้นรถง่ายๆลูก ไปลูกไป
ไปไปยายเลี้ยงไปลูกไป
ไปลูกไปกินหญ้าง่ายๆไปลูกไป ขึ้นรถง่ายๆ น้ำแล้วน้ำแล้ว ไม่มีตัวไหนน้ำเลยมันขึ้นไปขวางอยู่ ข้างหน้าขึ้นขวางอยู่นะครับ รัดแผงแล้วเอาเชือกรัดแล้วเอาเชือกรัดแล้ว
แกหน้าน้อยหัว
ข้างหน้าไม่ยอมขึ้นข้างหน้าขึ้นแล้วไม่ดำขึ้นแล้วไม่ดำไม่ขึ้น กลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยวนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้ก่อน เอาพรวนคล้องขึ้น ถ้าไม่มีซองนี่แย่เลย คว้าสะพายได้แล้วหมอฉาบคว้าสะพายแล้ว เอาเชือกผูกที่สะพายนะครับเอาจูงนำก่อนหนึ่งตัวแม่ใหญ่ แม่ใหญ่นำก่อนหนึ่งตัว ไอ้น้ำแล้วน้ำแล้ว เดี๋ยวรถเต็มลูกเดี๋ยวรถเต็ม เดี๋ยวอย่าดังอย่าดัง ใจเย็นใจเย็น
คนมาข้างนี้คนมาข้างนี้
ย้ายข้างย้ายข้าง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีใหญ่อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวจะตื่นไปใหญ่ แม่ยังไม่ขึ้นเลยแม่ใหญ่นี่ยังไม่ขึ้น
นี่ไว้ นี่
เดี๋ยวก็เอา
เอาแม่ใหญ่ขึ้นก่อนครับ
เดี๋ยวอีดำเดี๋ยวอีดำ
ลูกขึ้นแล้วลูกขึ้นนำไปแล้วแม่ขึ้นไปดิ
ยันอีดำดิหมอกบยันอีดำดิหมอกบยันอีดำยันขาเข้ามา
แม่ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยขี้
เดี๋ยวเอามาตักนี้ตักนี้ตักนี้
ไม่งั้นแล้วนะ
มันนั่งมันลื่น
มันลื่นมันลื่น
เอาพี่กลับมาทางนี้
ฮะ ดันมานะ นี่
ไม่ถึงก็แบะ ค่อยๆจะดูดี ต้องค่อยๆจะดูดี
เอาถีบขาถีบขาให้ไหม ถีบ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ลุกไป เฮ้ย งา เฮ้ย โอ้ ตอนไม่คุมไง
อ่ะ สำพึกไหมลุกไหมลูก
ไปลุกไปลุก เร็วดิ ลุกดิ
เอาฟางมาลองก่อน ลุกแล้ว ค่อยๆค่อยๆไปรอมัน
ไปไป ไป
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 ไปลูกไป
ไปนะไป
มันลื่นมันลื่น เดี๋ยวลื่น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 ค่อยๆค่อยๆไปเลาะไป
ของขึ้นนักทีละตัวดีกว่ามั้งเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้ำไป ค่อยน้ำไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ค่อยๆไปเลาะ เดี๋ยวจะเสียของ เพราะว่าพื้นปูนนะครับพื้นปูนนะครับมันลื่นเดี๋ยวเราจะเสียของ เมื่อกี้เกือบจะแบะไปแล้วหนึ่งตัวตัวดำนะเกือบจะขาแบะไปแล้วตัวแม่ ใจคอไม่ดีเลยพี่น้อง พื้นปูนนะครับมันลื่นนะครับไล่รุนแรงไม่ได้ลืมล้ำไม่ได้ต้องประหลาะมัน ทีนี้ปิดซองแล้วมันก็ไม่มีปัญหาแล้วถ้ามันขึ้นยากแล้วก็คล้องขึ้นเอา เตะเตะเตะ เพื่อนเตะเอาแล้ว
เกาะแผงเนาะเกาะแผง
<laughs> ขึ้นไปแล้วหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว
อ๋อก็เป็นเหรอ
รัดละ ปีนนี่ลูกขึ้นที่ลูก
วางตีนวางตีนมันอยู่ข้างนั้นน่ะ
ขึ้นที่ลูกขึ้นที่ลูก
มันจะโอบท้ายกันแต่ตาแต่อาดึงห่างไว้อาดึงห่างนี้
ไปขึ้นง่ายๆลูกไปยาสวยน้ำใส ไป ขึ้นหมดแล้วครับร้อยตาข่าย
มือแข็งเหรออยู่ข้างล่างอ่ะ
แข็ง
บีบเลยอ่ะ
ร้อยให้ดีครับ ครบแล้วนะครับขึ้นครบแล้วนะครับ
เอาแล้วไอ้ตัว ไอ้หนึ่งเอา
ขึ้นครบแล้วนะครับพร้อมจ่ายเงินและเดินทาง พร้อมจ่ายเงินและเดินทางนะครับชุดนี้
ใส่หัวคนนี้ยังไงเองวะ
ไปที่ธนพลฟาร์ม พิษณุโลกครับผมแล้วพบกันนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมวันนี้สวยที่สุดตั้งแต่เคยซื้อเคยจับมาเลย ทีมงานม่วงครับผม ร่วมแรงแข่งขัน สวัสดีครับ
เอามาทิ้งตัดทิ้งก็ไม่ได้หรอไอ้ปมนะ